รถไฟขบวนสินค้านะครับ ขบวนที่ 726 ท่าเรือน้อยหัวตะเข้นะครับ ชุมทางบางซื่อนะครับ ตอนนี้ เข้าทางที่ 2 นะครับ เพื่อหลีกให้กับขบวน 355 นะครับ กรุงเทพสุพรรณบุรี นี่นะครับ ขบวนสินค้าที่ 726 นะครับ กำลังเข้าหลีก ทางที่ 2 ที่ชุมทางหนองปลาดุก หลีกให้ขบวน ธรรมดานะครับ ที่ 355 กรุงเทพสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alstom นะครับ รถสินค้าขบวน Alstom 4404 นะครับ เนี่ย รถสินค้าที่ 726 เข้าหลีกที่ชานชาลาที่ 2 นะครับ ก็หลีกให้กับขบวน 355 นะครับ กรุงเทพสุพรรณบุรีจะเข้าชานชาลาที่ 1